เจ้าที่จุดตรวจไซโยกได้ทำร่วมกันจับกุมนะครับ นาย มินทดาอารามศรียกมือหน่อย ครับ ซ่อนเร้นช่วยเหลือหรือด้วยประการใดๆ เพื่อให้คนต่างด้าวเข้ามา ในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนให้พ้นการจับกุม เข้าใจไหมครับ โอเค ต่อไปลำดับที่2 ถึง 11นะครับ คนแรก
เจ้ากอดมาล้านบาทเจ้ากอดไปบ้านล้าน 2.5 ล้านแล้วเขาคิดยังไง30,000อ่ะ มันแค่ไม่เหมือน